สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกับคุณ Kru Yui ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี สิบ ปีสปช สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สมุทรปราการเขตสอง วันนี้เราจะมาอ่านรู้จักคำนำเรื่อง บทที่หก มีน้ำใจค่ะ นักเรียนอ่านออกเสียงคำละสองครั้งนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ รู้จักคำนำเรื่อง เสือ เสือ จาน จาน ลิง ลิง แอบ แอบ สอน สอน โหน โหน พับ พับ คลาน คลาน หมี หมี ชะนี ชะนี ที่นอน ที่นอน งานบ้าน งานบ้าน แบ่งปัน แบ่งปัน ยอดไม้ ยอดไม้ ฮิปโป ฮิปโป ยีราฟ ยีราฟ นกขุนทอง นกขุนทอง สาธารณะ สาธารณะ จระเข้ จระเข้ แท่ง แท่ง น้อง น้อง ตอบ ตอบ รับ รับ ซน ซน วน วน กรง กรง เกลื่อน เกลื่อน คลุม คลุม เสร็จ เสร็จ เสริม เสริม พอใจ พอใจ น้ำใจ น้ำใจ ท่าทาง ท่าทาง บ้านเมือง บ้านเมือง นิ่งเฉย นิ่งเฉย ผึ่งแดด ผึ่งแดด ลูกชาย ลูกชาย ลูกสาว ลูกสาว ผ้าห่ม ผ้าห่ม วัยรุ่น วัยรุ่น รักษา รักษา ตัดสิน ตัดสิน กับข้าว กับข้าว เอ็นดู เอ็นดู คำหยาบ คำหยาบ ช่วยเหลือ ช่วยเหลือ ขยะ ขยะ มารยาท มารยาท นักเรียนได้รู้จักคำนำเรื่องบทที่หกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปคุณครูขอมอบหมายงานให้นักเรียนนะคะ คัดคำนำเรื่องตามใบงาน ลงในสมุดเรียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ พบกันใหม่ในบทเรียนหน้า วันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ